วันนี้มาดูพื้นที่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเบตงนะครับจังหวัดยะลานะครับชื่อว่าสกายวอล์กนะครับ
สกายวอล์ค อัยเยอร์เวง
อัยเยอร์เวงนะครับครับทะเลหมอกที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นภาพอย่างนี้ได้ทุกวันเลยนะครับครับทั้งปีหมอกมีทั้งปี
หมอกจะมีทั้งปีแต่อาจจะมีมากมีน้อย แล้วแต่บางช่วงบางวันครับ ถ้าเหมือนกลางวันแดดร้อนแล้วช่วงเย็นฝนตกแดดเออหมอกก็จะเยอะ ครับ
อย่างวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวถือว่า มากเลยนะครับนี่ขนาดเป็นช่วงที่ว่าด่านเรายังไม่เปิดถูกไหมครับนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียก็ยังเข้ามาไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็มีเฉพาะคนไทยจริงๆที่มาเที่ยวก็ผมเห็นคิวนี่ก็ วันๆนึงน่าจะเป็นหลักพันเลยถูกไหมครับ
ถึงครับเฉลี่ยประมาณวันพันถึงสองพันคนต่อวัน
พันถึงสองพันคนนะครับก็ถือว่าเป็นสถานท่องเที่ยวนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คของทางภาคใต้สุดแดนสยามเลยนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วตัวสกายวอล์กอันนี้ถือว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของทางอำเภอเบตงเนี่ยเยอะไหมครับ
ครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ใครมาเบตงต้องมาสกายวอล์คครับ
นะครับก็กลายเป็นแลนด์มาร์คจริงๆนะครับที่เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจริงๆครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทางตำรวจท่องเที่ยวนะครับพี่เจตแล้วก็พี่ต้อมนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกกับทาง คณะของอบจจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทำให้วันนี้เราเดินทางกันได้สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยของเรานะครับก็ขอบคุณพี่เจตพี่ต้อมมากครับผมครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับผม